สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราเดินทางกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปลงแพอ่างทองครับผมวันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้5 โมงเย็นนะครับ5:45 นาทีครับผมก็แวะเติมน้ำมันแป๊บนะครับผมยังอยู่อยุธยาอยู่นะครับผม ก็ขับรถประมาณ50กว่าโลครับผมเกือบ60 โลนะครับอ่างทองนะครับผม เอามากัน2 คนครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
เดี๋ยวออกเดินทางแล้วไปเจอกันที่แพครับผม นี่ครับจะมีป้ายตรงศาลาอยู่นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
นี่นะ นี่นะไปทางไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงอันนี้อีกแพนึงอยู่ข้างกันเนี่ย น่าจะจอดจุดนี้เลย นั่นไงแพเรา อ๋อขนของลงทางนี้เลย ครับผมลงแพมาแล้วครับตอนนี้ 6:30 น.นะครับผมตรงเวลาเลยครับ <laughs> แพที่นี่เข้า 6:30 น.นะครับ นี่ครับ แพมีเยอะนะครับโซนนี้ นี่ครับ ข้างๆผมก็มี บรรยากาศดีนะครับผม ข้างๆก็แพสวยนะครับผมเป็นของ ของญาติกันครับผมญาติกันกับ ผมมาวันนี้เป็นแพลุงต้อมนะครับนี่ นู้นนะครับทางนู้น เป็นแพจ่าตุนะครับที่ผมมาก่อนหน้านี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ก็เดี๋ยวขอตัวเตรียมอุปกรณ์นะครับแพสวยเลยถูกใจ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดี
วันนี้ มือสวิงมาถึงก็จัดเลยนะครับ
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้านนะครับผมนี่ครับ เนื้อเน้นๆ
เนื้อเน้น
ตอนนี้ลงตะกร้อหน้าดินไป4คันนะครับผมแล้วก็มีขนมปัง1คัน ลูกกุ้ง2คันนะครับผม
อยู่ปะ
คันลูกกุ้งนะครับผม แต่คันนี้ผมตีไปข้างแพนะครับแต่กินเบาๆนะครับผมเมื่อกี้ผมยก สายส่งหน่อยนึงก็มีอาการดึงสวนเบาๆนะครับผมก็เลยวัดเลย ขาดไปครึ่งตัวนะ โกกนะครับผม โอ้โหเงียบมากนะครับปลา แต่ไซส์สวยนะครับเที่ยงคืน40นะครับ <laughs> หลอดเหี่ยวแล้วครับวันนี้ เนี่ย
ร้อนนะคะ
ไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้ว่า
ไม่ไหนวะ โอ้โห ไม่อยู่นะครับ การขนมปังนะครับผม โอกาสยิ่งน้อยอยู่นะครับวันนี้ เสียดายนะครับผมคันลูกกุ้งนะครับดึงแรงนะครับเมื่อกี้คันโยกไปเลยนะครับ โอ้ยวันนี้ <laughs> ไม่รู้ยังไงนะครับผมมีโอกาสมีน้อยมากแล้วก็ พลาดโอกาส ไป2ครั้งแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลา 02:20 น.นะครับ อุ้ยหลุด โอ้โห โอ้โห โอ้โหขาด โอ้โห ไม่เกี่ยว โอ้ ยอมแล้วครับวันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงนะครับสายหน้าขาดนะครับผมวันนี้พลาดเองด้วยครับปกติผมจะใช้30 ปอนด์นะครับสายหน้าวันนี้ใช้แค่20นะครับผม เสียดายครับ โอ้โห เพราะตอนแรกผมวัด เหมือนกับว่าสายย่อนนะครับพอรู้สึกว่ามีน้ำหนักผมเลยวัดซ้ำอีกนะครับผมกลัวไม่เข้าปากนะครับ แต่เข้าแน่นอนครับแบบนี้ขาดไปเลยนะครับ เสียดาย ครับตอนนี้เวลา 5:30 น.แล้วนะครับผมก็เข้าไปนอนตั้งแต่ช่วง 4:00 น.นะครับผมลงเหยื่อทิ้งไว้แล้วก็เข้าไปนอน ก็วันนี้ <laughs> ไม่ใช่วันของผมจริงๆนะครับผมปลากินห่าง ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมก็มี คันขนมปังนะครับผมวัดไม่อยู่หนึ่งครั้งแล้วก็หลุดไปหนึ่งครั้งนะครับ ขาดนะครับไม่ใช่หลุดนะครับผม แล้วก็มีคันปลาม้านะครับที่กินแบบคันเลื่อนเลยนะครับผมกินแรงเลยก็ไม่อยู่ไม่มีผลงานให้รับชมกันเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมแพกันนะครับผมนี่ครับผมมาวันนี้เป็นแพลุงต้อม นะครับผมนี่ก็อยู่อ่างทองนะครับเดินลงมาสะดวกนะครับแพ มีไฟส่องสว่างครับ แพลุงต้อมจะมีหนึ่งแพนะครับผมมีแค่แพนี้แพเดียวนะครับนี่ครับ เหมาะมากนะครับผมมาพักผ่อนตกปลาครับ ดูอุปกรณ์นะครับผมนี่ด้านหลังแพนะครับด้านหลังแพก็ตก สปิวตกชิงหลิวได้นะครับผมหย่อนได้เลยครับเนี่ยกลางวันน่าจะไม่เหงาครับพวกปลากระแหปลากระมังนะครับผมเดินลงแพมาก็จะเจอตู้เย็นเลยครับผมนี่ครับมีตู้เย็นให้นะครับผม จะมีกาแฟ มีมาม่านะครับฟรีนะครับผม มี Wi-Fi ให้นะครับที่แพ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะครับผมนี่ตามนี้เลย นี่ก็เป็นกฎระเบียบนะครับผม มีน้ำให้1แพ็คนะครับผมนี่เก้าอี้ยาวนั่งเล่นให้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เก้าอี้นอนแบบนี้เยอะมากนะครับผม นี่ครับ อุปกรณ์นะครับผมพัดลม นี่โต๊ะตรงนี้ให้อีกนะครับ หน้าแพนะครับผม แพขนาดกำลังดีนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่ ถือว่าดีนะครับขนาดนี้ ไซส์นี้นะครับแพ นี่ครับมีด้านนี้ให้อีกนะครับจุด นั่งดูเบ็ดนั่งพักผ่อนนะครับผม โต๊ะเก้าอี้นะครับ นี่ครับอากาศเย็นนะครับวันนี้ มือสวิงนะครับผม
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
นี่นะครับ มี อ่างล้างมือหน้าห้องน้ำนะครับผมตั้งแต่ผมลงแพมาเพิ่งมีแพนี้แพแรกนะครับผมมีกระจกให้ด้วย นี่ครับห้องน้ำสะอาดมากนะครับผมนี่ครับ เป็นชักโครกเลยนะครับห้องน้ำชักโครกแบบกดน้ำเลย นี่ครับผม มีฝักบัวให้นะครับนี่ครับ สิ่งนี้ก็ <laughs> ตั้งแต่ลงแพมาก็เพิ่งเจอนะครับผมเพิ่งเคยเจอแบบนี้นะครับนี่ สบู่เหลว ไว้อาบน้ำนะครับผม ถือว่า แพลุงต้อมนี่ใส่ใจลูกค้ามากนะครับผม นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับนี่โซนนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะครับผมนี่ครับ อุปกรณ์นะครับผมจานชาม มีให้ทุกอย่างนะครับแก้วนะครับผม อุปกรณ์ครบนะครับนี่ครับ กระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวนะครับผมไมโครเวฟนะครับเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเคยเจอแพนี้ครับผมครบทุกอย่างจริงเหมือนเราอยู่บ้านนะครับ นี่ครับ เตาแก๊สนะครับผม เนี่ยเตาปิ้งย่างเตาถ่านเตาหมูกระทะนะครับผม มีถังน้ำแข็งให้อยู่หลังแพนะครับนี่ครับ ก็ ส่วนราคานะครับผม ผมมาวันนี้ผมไม่ได้เอาแอร์นะครับผมกะละ700 บาทนะครับผมถ้าเอาแอร์ก็กะละ800 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้น เพจของแพลุงต้อมไว้ให้นะครับผมก็ลองทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับผมหรือจะโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรได้เลยครับ อุปกรณ์แพครบเกินนะครับลืมให้ดูห้องนอนครับ <laughs> นี่ครับผมห้องนอนนี่ครับเป็นประตูแบบสไลด์กระจกครับ มีที่กันยุงให้ครับมุ้งกันยุง นี่ครับผม นี่ครับด้านในห้องมีพัดลมให้อีก1ตัวนะครับผมเก้าอี้นอนอีก2ตัว ปลั๊กพ่วงนะครับเครื่องนอนนะครับผมนี่ครับห้องแอร์ มีเตียงนอนให้นะครับผมเตียงเสริมมีให้เลยนะครับนี่ครับ สะอาดมากครับผม ครับแต้มเดียวจริงๆครับวันนี้นี่ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับผมแต่ไซส์ดีนะครับตะโกก นี่ครับ ฝ่ามือนะครับไซส์ สู้เต็มที่กันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมลงเหยื่อทั้งคืนนะครับผมมี ช่วงที่ผมไปนอนช่วงตี 4นะครับผมแต่ก็ตีเหยื่อทิ้งไว้นะครับแต่ก็เงียบนะครับผมไม่มีดึงเลยนะครับผมวันนี้ เสียดายจริงๆครับผมเสียดาย ที่ไม่มีผลงานให้รับชมผมมีโอกาสพลาดโอกาสไป3ครั้งนะครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมปีนี้ผมก็ตั้งใจไว้คุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับผมผมจะไปแพใหม่ๆนะครับผมเป็นแพเปิดใหม่ หรือแพที่ผมยังไม่เคยไปนะครับผมผมจะเน้นแพพวกนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ถือว่ามาแนะนำแพลุงต้อมนะครับผมที่จังหวัดอ่างทองนะครับผมก็ แนะนำครับแพนี้บริการดีนะครับผมแพมีครบทุกอย่างครับคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย